ตั้งไปก่อน
สวัสดีจ้าน้องตามมากิน ผักเท้าจ้า
Skidamarink-a-dink-a-dink, skidamarink-a-doo.
น้องจะมาทำ
ค่ะ
โกโก้
I love
น้องจะมาทำตัวเต้าเต้า
you.
โกโก้เป็นอาหารเช้าของใครคะ
ถอนอนเต้า
ของน้องเจ้าน้องน้องไปดูดูที่นั้นด้วย น้องต้องพูดกับกล้องลูก
น้องจะมา กินเธอเธอเต้าทนอนเต้า
จ้ะ อ่ะ มีแก้วแก้วใครมาให้คะแก้วคิตตี้ใครให้ลูก ป้า
อืม
ป้าอะไรคะ
ฮะ
ป้าอะไรเอาแก้วคิตตี้ให้ลูกคะ
ป้า
ป้าอะไรคะ
ป้าอ้อ
ป้าอ้อค่ะขอบคุณค่ะป้าอ้อแล้ว
ถ้าฉันถามป้าอ้อ
อืม
แม่เปิด
อุปกรณ์ก็มีขาเขาป้าป้าเรียกว่าขาเขาแล้วแม่เรียกว่าอะไรคะ
ทอท่อ
โกโก้ลงไม่ใช่โคโค่
ทอ ทอทอคืออะไร
โกโก้ โคโค่นั่นเป็นการ์ตูนแล้วการ์ตูนลิงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะที่นั้นคือใน
ค่ะ
ทอท่อ
อ่าน้อง WeingPing ตักตักโกโก้ใส่สองช้อนตักใส่ในแก้วนะคะ
แม่เอาไว้ไว้ค่ะ
ค่ะ สองสองช้อนเล็กๆลูกไม่เอาช้อนพูนอ่ะ อ่าหนึ่ง ต่อไปอีกช้อนหนึ่ง เดี๋ยว สองเสร็จแล้วค่ะปิดไว้ก่อนนะอุ้ยไม่ชิมหรอกเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำร้อนก่อน
อืมอร่อย
ต่อไป อร่อยต่อไปอะไรคะ อะไรคะใส่อะไรอีกคะ
ตัว
ไม่ใช่เกลือ อะไร
น้ำตาล
น้ำตาลค่ะตักน้ำตาลใส่นิดหน่อย
ให้แม่เอาไว้สิ
โอเค ต่อไปเอาน้ำร้อนใส่นะคะน้ำร้อนนี้แม่ต้องเทใส่ให้น้องWeingPingเทไม่ได้นะคะน้ำร้อนมันจะทำไมคะ จะทำไมคะ
เจ็บ
เจ็บใช่ไหมจะลวกมือใช่ไหมคะต้องให้แม่ทำนะคะเดี๋ยวถ้าน้องWeingPingโตก่อนไหนใช่ไหม
ค่ะ
ถึงจะ
จะ
จะอะไรคะ
น้ำตาลอยู่ข้างในนะ
ค่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำร้อนมาใส่ให้นะคะ
น้องระวังนะ
น้องระวังนะ
น้ำตาล
น้องขยับมานี่ขยับไป อ่าต่อไปแม่เทน้ำร้อนใส่แล้วนะคะใส่นิดหน่อย อ่าน้องต้องระวังนะคะ
ใส่เยอะๆแม่
ใส่เยอะๆมันก็ไม่อร่อยสิคะอ่ะน้องมาคนแล้วคนคนให้ระวังแล้ว น้องทำไมขึ้นไปตรงนั้นน่ะลูก อ่ะคนคนเบาๆ คนเบาๆนะคะ คนเบาๆ คนเลย ระวังน้ำร้อนนะคะ ระวังน้ำร้อนกระเด็นออก เวลาคนต้องยิ้มด้วย ยิ้มหวานๆด้วยค่ะ เขาจะได้อร่อย ยิ้มหวานๆแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่นมสดใช่ไหมเดี๋ยวแม่เปิด
ไม่ใช่น้ำสดน้ำสดอยู่ที่ไทยแลนด์แต่นม
อ๋อ นมสด นมสดนั้นเป็นตุ๊กตาพี่หมาที่พี่เบียวให้ใช่ไหม อันนั้นนมสด ตุ๊กตุ๊กตาพี่หมาเรียกว่านมสด ชื่อว่านมสด อันนี้นมสด อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นนมนะลูกนะ เขาเรียกว่านม
สด
นมสด อ่ะน้องเทเอง เดี๋ยวแม่เปิดให้
น้ำเท เทเยอะๆกินแต่เทเยอะๆ
ใส่นิดหน่อย ใส่นิดหน่อยเดี๋ยวล้น ค่ะ เทเลย เดี๋ยวแม่บอกให้ว่าเท่าไหร่
เหียเทเยอะๆเทเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่บอกให้ อย่าให้หกนะคะ อีก อีกนิดหน่อย พอแล้วค่ะ เก่งจังเลยเอาปิดฝา
ผมมันจะอะไรแม่ขา
เดี๋ยวมันจะล้น เอาปิดฝาเองได้ไหม
ให้แม่ไม่ได้ค่ะผมจะ
ปิดฝาเองได้ไหมคะ
ไม่ได้หูหูมันจะหดเอง
เดี๋ยวมันไม่หก ลูกต้องจับมือนึงแล้วปิดมือนึง แล้วคนเก่งแล้ว อ่ะปิดดูสิ ซุปเปอร์ เก่งมาก อ่ะต่อไปคน คนสิ คน เสร็จแล้วลองชิมดูสิอร่อยไหม ฝีมือชงโกโก้ร้อนของน้อง WeingPing นะคะ
มันเจอต้นร้านฉันอะไรพี่นะคะ
ล้ำก็เจ้า อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม อร่อย
อร่อย
อ่ะต่อไปยกขึ้นดื่มเลยค่ะ เอาช้อนออกมาก่อน ยกแก้วขึ้นดื่มเลยลูก อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
มันร้อนอยู่
ร้อนนิดหน่อยใช่ไหมคะ น้องพิงจะเอาโบรสไหม ขนมปังไหมคะ
ค่ะ
ขนมปังทากับ อ่า มามาลาเต้ มามาลาเต้ แม่เรียกว่า แยมใช่ไหมคะ ดูขนมปังบ้านน้อง WeingPing นะคะ จะเป็นขนมปังลักษณะนี้ แล้วแม่ก็จะหั่นเป็นชิ้น ชิ้นบางๆ เดี๋ยวแม่จะหั่นให้ดูนะคะ
ค่ะ ฉันทำไม่เป็นค่ะมันจะเจ็บไม่มีแต่เจ็บ
ค่ะ เดี๋ยวจะเจ็บ เดี๋ยวถ้าน้อง WeingPing โตก่อนนะคะ แม่จะ
ท่านเอามีดถอนเล่มมา
มีของเล่นไม่ได้ลูก มีของเล่นหั่นไม่ หั่นไม่ได้ นี่นะคะแม่หั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้น้อง WeingPing
นี่ไม่ค่ะเล่น
มีดมีดของเล่นเหรอโอเค
นี่
เดี๋ยวให้น้อง WeingPing ทานะคะ ทาแยมเองนะคะ
ฮาเตอร์
มามาลาเด
มามาลาเตอร์
เขาเรียกว่าแยม
เจนรถทานาเตอร์
ไม่ใช่ช็อกโกแลตเดช็อกโกแลตเดนั่นคือช็อกโกแลตหรอแยมนี่มามาลา
เตอร์
เด
ป๊าป๊าเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวแม่เอาแยมให้
ป๊าป๊าเรียกว่าอะไรคะ
มามาลาเดลูกจะเอาอันไหนคะ
อืม
อันนี้ใช่ไหม เอาน้อง
ป๊าป๊าชื่ออะไรคะป๊า
น้อง WeingPing ทาเองนะคะ
ป๊าป๊าว่าอะไร
ป๊าป๊าเรียกว่ามามาลาเดลูก
แม่แม่ว่าอะไร
แม่เรียกว่าแยม น้อง WeingPing ทา
เยี่ยมค่ะใช่ไหม
แยมค่ะอ่ะต่อไปน้อง WeingPing ทาเองนะคะ ทาแยมเองนะแม่จับให้ไหมหรือว่าน้องจับเอง
น้องเจ็บ พอแล้วค่ะ
พูดด้วยค่ะน้อง WeingPing จะทำไมคะ น้อง WeingPing จะทำอะไรคะ
ไอ้เอาช้อนมาให้หน่อย
เขาต้องเอานี้แหละเอามีดนี่แหละลูก อ่ะ
พี่ถุงมันจะอะไร
ต่อไปเอามือแบบนี้เอา
อันที่เอาให้หมดค่ะนะ
ให้แม่ใส่สิ <laughs> ต้องพูดค่ะด้วยค่ะ
นี่
ให้แม่ใส่สิคะ
แม่ตอนนี้
แม่ทานแล้วนะคะ
นี่หนาค่ะ
โอเค
แม่แม่ ไว้ตรงนี้
ค่ะ
หนูจะทาเอง
น้องไม่เอามีดแล้วใช่ไหม
ไม่เอาละค่ะ ทำมันจะทำนะ
ค่ะทานิดหน่อยลูกไม่ทาเยอะ อ่ะทาอีกอันนึง เอานั้นมาด้วยเอานั้นมาด้วยแล้ว อันนี้แม่ช่วยไหม
ค่ะ
แม่ช่วยทาไหมคะ
ค่ะ
อุ้ย <laughs> มีชิมด้วยอร่อยไหมคะ
อืม
มันมีรสยังไง รสยังไงคะ แยมรสรสยังไงคะบอกแม่ซีลิ
ยังอืม จะเปรี้ยว
รสเปรี้ยวเปรี้ยวมีหวานไหมคะ
ไม่มี
หวานนิดหน่อยไหม นิดหน่อยไหมคะ
ค่ะ
นิดหน่อยไหมคะ
ค่ะ
อ๋ออ่ะชิมดูสิชิมให้คุณยายดูซิคุณยายดูอยู่ว่าน้อง WeingPing กินอาหารเช้าอะไรบ้างทานอาหารเช้ากับโกโก้ร้อนกับขนมปังใช่ไหมคะขนมปังทาแยมลองชิมดูซิชิมให้คุณยายดูซิว่าอร่อยไหม
ป๊าป๊าเรียกว่าอะไรคะ
มามาลาเด
อันนี้ป๊าป๊าป๊าเรียกว่าอะไร
ป๊าป๊าเรียกว่าโบรสมามา
แต่แม่บอกว่าอะไร
แม่เรียกว่าขนมปังขนมปังคนเยอรมันนะคะ เอ่อต่อไปอ่า ชิมสิชิมให้คุณยายดูสิชิมชิมให้คุณยายดูดูในกล้องด้วยลูกคุณยายอยู่ในกล้อง ดูดูกล้องด้วยว่าอร่อยไหมล้ำก็เจ้า บอกคุณยายสิคุณยายพูดภาษาเหนือลูกลำแต่แต่เจ้า
ลำเต๊ะเต๊ะเจ้า
ล้ำล้ำเจ้า
ลำลำเจ้า
อร่อยมากมากค่ะ
อร่อยมากมากค่ะ
ค่ะพูดเลยพูดกับคุณยายเลย พูดเลยลูก
อร่อยมากมากค่ะ
พูดด้วยพูดเยอะๆพูดเยอะๆพูดเยอะๆเดี๋ยวคุณยายจะดีใจมากเลยน้องWeingPingพูดเยอะ น้องWeingPingจะไปไหนคะวันนี้ บอกคุณยายสิคะน้องพิงจะไปไหนบ้าง
จะไปซื้อไอติมเจ้า
ไปซื้อไอติมเจ้า <laughs> ไอติมอะหยังเจ้า
ไอติมมิกกี้เมาส์เจ้า
อุ้ยเสียงเบาๆเขาไม่ตะโกนพูดต้องพูดเสียงเบาๆ ไอติมมิกกี้เมาส์เจ้าใช่ไหมเอาเจ้ากี่อันคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดหนึ่ง
อุ้ยไม่กระโดดลูกเดี๋ยวตกเก้าอี้นะคะยิ้มหวานให้กล้องหน่อยน้องWeingPingจะไปจะไปกินอาหารเช้าก่อนเจ้าบอกคุณยายด้วยลูก
จะไปกินอาหารเช้าก่อนเจ้า
เจ้าบ๊ายบายเจ้าสวัสดีเจ้าคุณยายสวยๆ I love you ให้คุณยายด้วยลูกร้องเพลง I love you ด้วยสู้ตาย <laughs> อันนั้นท่าอะไรคะ ท่าอะไร
ใจ
ท่าอะไรคะ สู้ตายไอสู้ตายอยู่ที่ตาดูสิเหมือนรูปน้องWeingPingเมื่อกี้ไง สู้ตายอยู่ที่ตา ทำแบบนี้ ทำให้คุณยายดูข้างในด้วย ทำให้คุณยายดูด้วย
นี่ กันไกรเหรอ
กันไกรด้วยลูกกันไกรด้วยสู้ตายด้วย
I love
ใครสอนคะถ้ากันไกรน้าอะไรคะ
you. Loud voice. I love you in the
น้าเอ๋
น้าเอ๋ใช่ไหมคะ I love you ล่ะคะใครสอน
morning and in the afternoon. I love you in the evening and
แม่แมวสอนใช่ไหม
underneath the moon.
ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งไปจริงๆแล้วค่ะน้องWeingPingหิวข้าวเช้าแล้วค่ะ
Oh, skidamarink-a-dink, skidamarink-a-doo.
อยู่เช้าเช้าแล้วเธอ
I love you.
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะเธ
I
บ๊ายบายจุ๊บ
อ
love you.
ส่งด้วย
Last time.
โอเค
I love you.